นึกว่าหลับไปแล้ว มาแต่เช้าครับ ครับผม อ่ะรอจนผมแห้งครับแล้วก็เติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย
เดี๋ยวก็เปลี่ยนสี แล้วมาก็เปลี่ยนสี สีจ้องไว้เลย
ผมค่อนข้างตรงตรงมากเหมือนหัวรุ่นเลย อันนี้ปากข้างไหนครับ
จ้อง
ปากข้างนี้เนาะ
ตัวล้อทอง นั่งได้เจอ
ตรงนี้หน้าตาไม่ดีตัดไม่ได้นะครับ บอกเลย นะต้อง ชัดเจนเลยนะ ตัดออกมาให้มัน ดูดีที่สุด อ่า การแบ่งเนี่ย เราต้องแบ่งให้มันชัดเจน พลาดแค่เส้นเดียวก็คือผมแหว่งครับ อ่า นี่ต้องแบ่ง ชัดเจน ให้มีความ balance
แก้ว
อ่าปึ๊บปึ๊บ อันนี้นะ อ่าข้าง
แล้วทองสวยก็สวย
อ่าข้างนี้ด้วยความ
ทองเงาเงา
ผมลูกค้าสั้น ไม่ต้องแบ่งเราก็เปิดขึ้นอย่างนี้ให้มัน balance นี่เราก็ซอยเก็บนี่ อ่าข้างเนี้ยมันต้องแบ่งเพราะลูกค้าปัดมาข้างนี้ เติมแป้งนะครับเติมแป้งหน่อย อันนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมครับทาแป้งตรงนี้
ก็ก็
อ่ะ
ก็อีกอ่ะ อืมเดี๋ยวก็เบื่ออีกอ่ะ
ครับเปิดด้วยเบอร์สองเหมือนเดิมเปิด
ทำสีเหรอสีประมาณ สี่พันห้ากว่า
อ่า
ไม่เกินห้าพันหรอกนะ แต่สีเหลือบก็สวยนะ ลองไปสีน้ำเงินลองไปสีชมพู เหลืองเหลืองเหลือบ
ก็เปิดประมาณลองทรงสูงนะครับ ลองทรงสูงๆหน่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่า เราไปดูในกระจกครับ
จะทำใน
เราจะเปิดเนี้ยเพื่อให้ balance กับโหนกแก้มหน้าลูกค้ามาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเปิด
ต้องแข่งรา
balance ตั้งขึ้นอย่างเงี้ย หน้าก็จะเป็นตัว V ขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่า
ดาวมาใส่
ให้ดูเอาว่าพิจารณากันว่า ผมทรงไหนเหมาะกับลูกค้าจะตัดออกประมาณไหน
แปดห้าสิบสี่ปี รถยนต์อ่ะ สองแสนกว่า
อ่า เปิดข้างนี้ปุ๊บอันนี้ละตาม นี่นำเสนอนี่นี่นี่
ก็ตามราคาตอนนี้สด
ขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นขึ้นมาปุ๊บอ่า
ปีกว่า
อันนี้ปุ๊บเราก็เปิดขึ้นเลยครับ เปิดขึ้นเหมือนเดิมเหมือนฝั่งโน้น
พวกคอซ่าออกมาเอ็กแอออกมาใหม่มันก็จะลง
เดี๋ยวเซตเสร็จ ไม่สนใจเลยเว้ย เซตเสร็จเดี๋ยวเซตเสร็จเดี๋ยวไปถ่ายด้วยเลยนะ รีบเซตด้วยรีบเซตด้วย เปิดไลฟ์มานี่กัน อ่ารับลูกค้าด้วยครับ อ่าลูกช่างไปไหนหมดอ่ะ อ่าครบครับ มาทางนี้เลยต้องถ่ายต้องถ่ายเหนือทางนี้นี่ไปถ่ายข้างหลังไม่ได้ แล้วก็เปิดให้ balance กันนะครับคราวนี้ปึ๊บ
เราขั้นต่ำอย่างนี้ก็สองหมื่นกว่าแล้ว เพราะว่าไหนไหนจะค่าประกันรถสองไหนจะค่า
เปิดขึ้นนะครับเปิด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 ให้มัน balance กัน ให้มันเชื่อมกัน ระหว่างซ้ายขวาข้างหลังก็ไล่ซุยๆ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ต้องตัดตัดก็อยากได้ผม ข้างหลังซุยๆจะดูดี
สี่พันสามปี สามปี สาม สี่พันคูณสามสิบหก น่าจะดอกไม่เท่าไหร่ สี่พัน
อ่า จบแล้วค่อนข้าง
บวกหมื่นแปด แสนหก
เราก็มาเก็บเก็บรายละเอียดนิดหน่อยตรงนี้ นะมันเป็น
ไม่ถึงราคารถอ่ะนะ
ขนอ่อนเราก็เก็บ
มันต้องมีดอกดอกดอก
นิดนึง
เขาบอกประมาณนั้น
อ่าอันนี้
ลองไปถามดู
ผมลูกค้ามานี่ปุ๊บเราก็ทำเหลี่ยมแค่นี้
ได้ก็แจ๋วเลย
ไม่ต้องไปกินผมเข้าไปลึก เข้าไปนิดเดียวส่วนที่มันเกิน
ใช่ สี่ร้อยไม่แพง
อ่า
สองแสนกว่า เออสองเจ็ดสองแปดเออเดี๋ยว คงไม่ตั้งเกินสาม
อ่าอันนี้ก็ตามด้วยเบอร์หนึ่ง
สามนี่
หวีรองแทนเบอร์หนึ่ง ปึ๊บ ต้องให้มีความ balance
หยอดท้องเลย
นวลกลืนนวลกลืน ปึ๊บ อ่า
นี่
ส่วนที่มันยาวก็ตัดออก แต่ต้องแม่นนะครับแม่นก็พลาดนะครับแหว่งครับ ผมผู้ชายตัดพลาดนิดเดียวก็คือแหว่งแล้วครับ มองเห็นชัดเจน อ่า นะฮะ การเข้ามุมเข้ามุมปุ๊บนิดเดียว นะฮะอืมอ่าลูกค้ามีรอยเดิมปุ๊บนี่ปุ๊บตัดตามรอยเดิมเลยปุ๊บ อ่า อ่าโค้งมนหน่อย ทำเป็นตัวยูสวยๆไม่ใช่เป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมมองไงก็ไม่สวยครับ อืมต้อง smooth balance โค้งมน อ่าไล่มาลูกค้าก็มีรอยเดิมอยู่ รอยเดิมก็ตัดตัดจากที่นี่แหละ ครับมานี่มานี่ อ่าทำมานี่ ด้านหลังต้องแต่งหน่อยเพราะว่าผมบางคนท้ายทอยไม่เหมือนกันบางคนท้ายทอยผม บางคนผมขึ้นลามมายันเนี่ย เราก็ต้องแต่งให้มันสวยเข้าทรง อ่า อ่าให้ขอบนิดนึงส่วนที่เกิน อ่า อืมนี่ฮะ ปึ๊บ เหลี่ยมนิดหน่อย ตอนนี้เราตัดไปเถอะลูกค้าไม่รู้หรอกครับลูกค้าหลับเขาไม่รู้หรอกว่าเราตัดยังไง ไม่ว่าหรอกใช่ไหมครับ <laughs> ตัดไม่สวยก็มาครั้งเดียวเนาะ รอบนี้มันคงรอบสุดท้ายแล้วมั้ง อ๋อไม่ใช่ นี่ครับเราก็ไล่จอนลงมาปุ๊บส่วนเกินของจอนก็ตัดออกตัดออกตัดออก ปุ๊บนี่ อันนี้ปุ๊บเราก็ไล่เก็บมาอย่างนี้มาอย่างนี้อันอันนี้เป็นขนอ่อนก็ เก็บนิดหน่อย อย่าไปเอาออกเยอะปุ๊บนี่เดี๋ยวปุ๊บ ขอบให้มันเป็นให้มันคมมากที่สุดปุ๊บลงมานี่ นี่ครับส่วนเกินก็แต่งปุ๊บปุ๊บ ลูกค้าต้องมีไว้หนวดหน่อยเพื่อไว้ความดุดัน <laughs> เป็นเอกลักษณ์อ่านี่ฮะเก็บรายละเอียดเรียบร้อยปุ๊บ อันนี้ไม่กรีดร่องเนาะ ไม่กรีดเนาะ แบ่งอย่างเงี้ยต้องแบ่งให้ชัดเจนเพราะลูกค้าไม่ไม่ทำร่อง ไปละอ่ะ เราก็ลบเหลี่ยมด้วยฟันปลา คู่ใจอันนี้ปุ๊บ ฟังเสียงฟังเสียงเข้ามาใกล้ๆเลยนี่เสียงความหวานขนาดไหนนี่นี่นี่ของใหม่ของใหม่ นี่หวานแค่ไหนไม่มีเสียงเลย ไม่มีดึงครับไม่มีดึง บอกเลยครับใช้ของดีครับ นี่ฮะ กรรไกรไม่คมนี่ดึงนะครับเจ็บนะครับ ใช่ไหมครับพี่ นี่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  อ่า
ได้กลับในรูป
นี่ครับ เสร็จแล้ว เสร็จเสร็จจะนานเสร็จจะนานกว่าตัดนะครับ มา มาต่อมาต่อ ลบเหลี่ยมด้วยฟันปลานะครับ อืม ลบเหลี่ยมซะหน่อยนะครับ ไม่ชอบคนเหลี่ยมนะครับ คนเหลี่ยมเยอะไม่ดีนะครับ ไม่น่าคบ คนมีเหลี่ยม นะครับทำให้ balance smooth ลงไปนี่นะครับ
ไปสังคมไปหาดู ไปหาดูกัน
อ่าผมนี่ นี่ฮะจากนี้มานี่ปุ๊บเราก็ใช้ ลบเหลี่ยมหน่อย เนี่ยดูครับตัดแล้วหล่อไหมหล่อไหมครับ โอเคไหมครับ อ่า เอามานี่เหลือเหลี่ยมนี่เราก็ ใช้ฟันปลาลบ ไกลไปถ่ายไกลไป
อย่างนี้ใช่ปะ โคมสันใช่ปะ
อ่า นะครับ จบพอได้เราก็มาเก็บด้านบนให้มันเชื่อม อ่าอย่างนี้แค่ดูแค่นี้มันก็มีความ balance แล้วจากนี้มานี่ปุ๊บมีความ balance ขึ้นมานี่ปุ๊บ ข้างบนค่อนข้างยาวช้าลูกค้าก็มาตัดประจำมาแหละยาวช้าแล้วก็ เราก็เชื่อมให้มันให้มันต่อกัน อ่า นะครับเราก็มาเช็คดูว่าส่วนที่เกินไหมเกินก็ตัดออก ไล่ความ balance จากนี้มานี่ครับขึ้นมานี่ อ่า ไม่ต้องไปออกนะครับ เอาแค่ความ balance พอให้มันเป็นทรง ออกมาแล้วดูดี จำเป็นจะต้องตัดสั้นไหมไม่ต้อง
ไอ้โยโยไปกัน เราไปไหนแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะครับ อ่า ก็เช็คไล่ต่อ เป็นรอยต่อเชื่อม อ่า ข้างบนเราไม่ต้องฉาบฟันปลาพอเพราะผมเนื้อผมมันเหลือน้อยแล้วก็เราจะฉาบฟันปลาเฉพาะส่วนข้างหลังข้างล่าง ปลายนิดหน่อยปึ๊บ โอเค อ่าการทอด บรรยากาศของวันเสาร์ ลูกค้า ลูกค้ามาครับ อ่า นี่ก็จะบรรยากาศมาตอนเช้ามีที่จอดรถนะครับร้านเรา นี่ครับเปลี่ยนเป็นมีด อ่าเปลี่ยนใหม่ ทำเป็นเหลี่ยมคมมากที่สุดโค้งก็คือโค้งตรงก็คือตรง อ่า ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อเดี๋ยวเรามาอัพลงใหม่ครับ สวัสดีครับ